วันนี้ก็เป็นวาระดิถีขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณผู้ชมฉลองกันถึงกี่โมงบ้าง แล้วมีใครได้หยุดงานกันเพิ่มหรือเปล่าคะ ถ้าว่ากันตามปฏิทิน วันพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องทำงานกันแล้ว แล้วก็คงจะเดินทางกลับกันในวันนี้ ยังไงก็โชคดีมีชัย เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่าในโลกของวิทยาศาสตร์ ชื่อของนักวิทยาศาสตร์หญิงจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่ากับนักวิทยาศาสตร์ชาย หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญ แต่กลับถูกมองข้ามในช่วงแรก คือ Marie Tharp ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตของเธอในการสำรวจและเปิดเผยความลับใต้พื้นทะเล เธออาจจะไม่ได้รับการยอมรับในยุคของเธอเท่าที่ควร แต่ผลงานของเธอได้ทิ้งร่องรอยสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์และการศึกษาแผ่นดินวิทยาค่ะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับชีวิตและผลงานของ Marie Tharp นักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราเข้าใจโลกใต้ทะเลในมุมที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน และการต่อสู้เพื่อการยอมรับในวงการที่ส่วนใหญ่เป็นของผู้ชายด้วย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ Marie Tharp เธอเป็นนักแผ่นดินวิทยาที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแผนที่พื้นทะเลของโลก ซึ่งมันช่วยยืนยันทฤษฎีการขยายตัวของพื้นมหาสมุทรของอัลเฟรด เวเกเนอร์และแฮร์รี่ เฮส ที่เป็นกุญแจสำคัญในทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองโลกและการศึกษาธรณีวิทยาค่ะ Marie Tharp เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่รัฐมิชิแกน ตัวเธอมีความรักในวิทยาศาสตร์และการสำรวจธรรมชาติ พ่อของเธอทำงานในหน่วยงานสำรวจทางธรณีวิทยาของรัฐบาล ซึ่งทำให้เธอมีความสนใจในแผ่นดินวิทยาตั้งแต่ยังเด็ก แต่ในช่วงเวลานั้นการศึกษาทางด้านแผ่นดินวิทยาและวิทยาศาสตร์ทั่วไปมักเป็นสาขาที่ผู้ชายมีส่วนร่วมมากกว่า สำหรับผู้หญิงแล้วการเข้าไปมีส่วนร่วมในวงการนี้ถือเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ทว่ามารีกลับไม่ยอมแพ้ เธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยปริญญาตรีด้านสถิติและภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นการศึกษาในด้านที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจทางธรณีวิทยาโดยเฉพาะค่ะ หลังจากที่มารีได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เธอได้ร่วมงานกับบุช ฮีเซน นักแผ่นดินวิทยาชายที่มีชื่อเสียงในด้านการสำรวจพื้นทะเล ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาทำงานเกี่ยวกับการสำรวจพื้นที่ใต้ทะเล โดยใช้เทคนิคการสะท้อนเสียง หรือที่เราเรียกว่าโซนาร์เพื่อสร้างแผนที่พื้นทะเล แต่ปัญหาคือข้อมูลที่ได้รับจากการสำรวจนั้นเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและไม่สมบูรณ์ ซึ่งทำให้การตีความข้อมูลเป็นเรื่องยาก ในช่วงเวลานั้น มารีจึงได้รับมอบหมายให้ช่วยในการสร้างแผนที่พื้นทะเล เธอได้ใช้ความเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติ มาแปลผลข้อมูลที่ได้จากการสำรวจค่ะ พื้นทะเลที่ถูกสำรวจจะถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน มารีจึงทุ่มเทเวลาหลายปีในการคำนวณและวาดแผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงความลึกและลักษณะของพื้นทะเล การทำงานของมารีมีความสำคัญมาก เพราะเธอสามารถสร้างแผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงสันเขาทะเล ซึ่งเป็นร่องรอยที่บ่งบอกถึงการขยายตัวของพื้นมหาสมุทรและการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แม้ว่ามารีจะเป็นคนวาดแผนที่พื้นทะเลทั้งหมด แต่ในช่วงแรกผลงานของเธอไม่ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ชายหลายคนนะคะ เพราะในแง่ของการตีความข้อมูล พวกเขาคิดว่าแผนที่ที่เธอสร้างขึ้นมานั้นไม่สามารถเชื่อถือได้จริง แต่เมื่อเวลาผ่านไปผลงานของมารีได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญและแม่นยำที่ช่วยเปลี่ยนแปลงวิธีที่นักวิทยาศาสตร์มองการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้ การสร้างแผนที่พื้นทะเลของมารีไม่เพียงแต่เป็นการทำงานอย่างขยันขันแข็งในเชิงวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังแสดงถึงการใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และการคำนวณที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่นักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจโลกใต้ทะเลและการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกได้ค่ะ ต่อมาเธอได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในเมืองนิวยอร์ก โดยเข้าร่วมโปรแกรมการศึกษาในด้านแผ่นดินวิทยา ที่นั่นเองเธอได้เรียนรู้ทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกและกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นใต้พื้นทะเล ช่วงเวลาที่เธอศึกษาที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเป็นช่วงที่ผู้หญิงยังไม่ได้รับการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์เท่าที่ควร แต่มารีก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นในการศึกษาความลับของโลกใต้ทะเลอย่างเต็มที่ค่ะ แม้ว่า Marie Tharp จะเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างแผนที่พื้นทะเลที่แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของพื้นมหาสมุทร แต่ในช่วงที่เธอทำงานนั้น ความท้าทายสำหรับเธอไม่ได้เป็นแค่การทำงานในด้านวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่ยังรวมถึงการเป็นผู้หญิงในวงการที่ส่วนใหญ่เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ชาย ตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่เธอต้องเผชิญตลอดชีวิตการทำงานเลยนะคะ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ งานแผนที่พื้นทะเลที่มารีทำร่วมกับบูธฮีเซนได้รับการจัดทำขึ้นในห้องทำงานเดียวกัน แต่เมื่อแผนที่เริ่มเสร็จสมบูรณ์และเริ่มแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก นักวิทยาศาสตร์หลายคนที่ทำงานในสาขานี้กลับไม่ยอมรับผลงานของเธอ หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้มารีถูกมองข้ามก็เพียงเพราะแค่เธอเกิดมาเป็นผู้หญิงในวงการที่เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ชายแค่นั้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเวลานั้นผู้หญิงมักจะไม่ได้รับการยอมรับว่ามีบทบาทสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ แม้ว่ามารีจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างแผนที่และตีความข้อมูล แต่บูธฮีเซนซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชายที่ทำงานร่วมกับเธอกลับได้รับเครดิตในการตีพิมพ์ผลงานร่วมกันไปเสีย แม้จะเผชิญกับการไม่ยอมรับจากหลายฝ่าย เธอก็ไม่ยอมแพ้ และยังคงมุ่งมั่นทำงานในสาขานี้ต่อไป ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มารีกับบูสก็ได้ตีพิมพ์แผนที่พื้นทะเลที่แสดงรายละเอียดของพื้นทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกจนได้ พอแผนที่ได้รับการตีพิมพ์ เธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น จนทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มเห็นความสำคัญของแผนที่ที่มารีสร้างขึ้น ผลงานของเธอเริ่มได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญในการสนับสนุนทฤษฎีการขยายตัวของพื้นมหาสมุทร จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มารีได้รับการยกย่องในวงการวิทยาศาสตร์ ว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนสำคัญในการศึกษาพื้นทะเล และทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก และได้รับการยอมรับในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญในด้านแผ่นดินวิทยาอีกด้วยค่ะ มารีไม่เพียงแต่ทำแผนที่พื้นทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกเท่านั้น แต่เธอยังขยายการศึกษาไปยังพื้นที่ทะเลในส่วนอื่นๆ เช่นมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในแง่มุมที่กว้างขึ้นนั่นเองค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นปีที่สำคัญของ Marie Tharp เลยนะคะ เพราะเธอได้รับการยกย่องจากสมาคมวิทยาศาสตร์ ในฐานะผู้มีส่วนสำคัญในการเปิดเผยความลับของโลกใต้ทะเล และการสนับสนุนทฤษฎีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อการศึกษาในสาขาธรณีวิทยาและแผ่นดินวิทยา สุดท้ายเธอก็ได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์หญิงที่สำคัญ โดยเฉพาะในวงการแผ่นดินวิทยา โดยผลงานของเธอไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิธีที่นักวิทยาศาสตร์มองโลกใต้ทะเล แต่ยังเป็นการเปิดทางให้ผู้หญิงสามารถมีบทบาทสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดกั้นด้วยค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Marie Tharp ได้รับรางวัล The National Medal of Science ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดจากรัฐบาลสหรัฐสำหรับผลงานทางวิทยาศาสตร์ของเธอด้วยนะคะ หลังจากที่ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานในวงการวิทยาศาสตร์มานานหลายปี มารีก็เกษียณจากการทำงาน แต่เธอยังคงสนใจในการศึกษาธรรมชาติ และการแชร์ความรู้ของเธอให้กับคนรุ่นใหม่ เธอใช้เวลาที่เหลือในการเขียนและบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานในวงการวิทยาศาสตร์ โดยไม่เคยหยุดให้คำแนะนำแก่คนรุ่นหลัง Marie Tharp เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันหก ด้วยอายุ แปดสิบหก ปีในนิวยอร์ก แม้ว่าเธอจะจากไปแล้ว แต่ผลงานของเธอยังคงมีอิทธิพลในวงการวิทยาศาสตร์ จนกลายเป็นมรดกที่สำคัญในด้านการศึกษาพื้นทะเล และการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเลยค่ะ Marie Tharp ไม่เพียงแต่ทิ้งมรดกทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญให้กับโลก แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงในวงการวิทยาศาสตร์ ที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงและทำงานให้กับโลกทั้งใบ ในวันที่เธอจากไป ผลงานและแรงบันดาลใจที่เธอทิ้งไว้ ยังคงมีอิทธิพลต่อการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และการยอมรับความเท่าเทียมในทุกๆด้าน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องของ Marie Tharp นักธรณีวิทยาหญิงที่เก่งกาจคนนี้ วันหลังเนี่ยแอร์ก็จะหยิบเรื่องราวของคนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หรือคนที่มีความสำคัญต่อโลกของเรา แต่ชื่อของเขาไม่ค่อยได้ถูกพูดถึง เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้แอร์ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ